โรค RSV เองนะคะเนาะติดเชื้อนะคะสามารถติดเชื้อกันได้ง่ายๆเลยผ่านทางฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายนะคะแล้วก็จะมีอาการดังที่บอกไปนะคะโอ้โหเสมหะเยอะไอเยอะมีไข้อย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็บางคนนะคะอาการรุนแรงอาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาลแต่ถ้าสมมติอาการดีแล้วก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านแต่ยังอาจจะมีแบบน้ำมูกได้บ้างเล็กน้อยก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์หัวหอมของคินดี้นะคะดูแลลูกได้ว่าเจ้า RSV เองมันติดต่อกันผ่านทางฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายแน่นอนสิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือว่าสวมใส่หน้ากากเนาะถ้าสมมติว่าเป็นเบบียังไม่สามารถใส่หน้ากากได้อย่างเงี้ยค่ะอายุน้อยกว่า1ปีลงมาเวลาที่จะออกไปภายนอกหรือว่าจะออกไปรับวัคซีนอะไรต่างๆนานาก็ยังคงยึดหลักเหมือนเดิมให้น้องนะคะอุ้มแนบอกแล้วก็เอาผ้าคลุมไว้ก็ได้หรือว่าแบบถ้าน้องค่ะจะนั่งนะคะบนรถเข็นก็อาจจะต้องมีชิลนะคะเนาะปิดไว้เพื่อป้องกันฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายจากคนอื่นตกกระเด็นมาสู่ตัวน้องยังคงต้องดูแลแบบนี้เหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างระบาดเยอะนะคะคุณแม่ขาแล้วก็อย่าลืมนะคะเนาะในส่วนของการล้างมือถ้าสมมุติว่าน้องเบบีทารกที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็หมั่นใช้ผ้าเปียกนะคะเนาะเช็ดมือน้องออกบ่อยครั้งหรือว่าแอลกอฮอล์เจลนะคะเนาะเช็ดเวลาที่แบบออกนอกบ้านอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหมั่นล้างมือนะคะแล้วก็ฟอกสบู่ให้น้องนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคค่ะมันมาติดอยู่ที่มือน้องเพราะว่าเด็กเองก็ชอบหยิบจับนะอาจจะมีเชื้อโรคติดที่มือแล้วนำเข้าสู่ร่างกายของเด็กได้นะคะเนาะอันนี้คือในเรื่องของการติดเชื้อ RSV ค่ะคุณแม่ค่ะนะคะ